เฮ้ยนี่ไงตาน็อตนี่นี่ขวานี่ขวานี่
บอกมองใครวะเมื่อกี้ข้างในเหรอ
นี่ทางขวานี่มีคลื่นนี่
เออแป๊บนึงใช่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 
The Havoc train is leaving soon. Hurry up if you want to take a ride.
เฮ้ยที่อยู่รถอยู่รถอยู่รถ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่รถปะ มันอยู่ไหนไม่รู้ผมมองรถอยู่เนี่ย หนูโดดลงแล้ว เห็นปะ เห็นปะมันโดดลงมาแล้วน่ะเมื่อกี้
ช่วยด้วย
กำลังไปช่วย
เจอ ที่มันแตก
ผมรู้เลยตัวอยู่ไหนอะ
เก็บลูกโป่งเบอร์12ผมแล้วก็ปล่อยไป
ปล่อยเลยไปยิงมาสักทีอะ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับเหลือขาดตัวนึงหายตัวนึงหายตัวนึงครับหายตัวนึง
เนี่ยหมอตาย สนุกตายกูว่าแล้วนี่ไงปล่อย ติดเล่นไงปืนกลมีไม่ใช้
แต่ติดแอ็กซะแล้ว
แอคไงยิงก็ไม่โดนเหลือจะเชื่อ ว่าพี่จะเอาวีกูตายอีกตัว นั่นไงกูว่าแล้ว
ว้าไอ้เหี้ยเกาะกูไม่มีแล้วไอ้สัตว์
ไอ้หมอใจไม่ตึงจังหวะ
ทำอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
มันไม่ได้ตึงหรอก แกอ่อนอะ แกอ่อนอะปืนกลมีไม่เล่นเล่นลูกซองยิงก็ไม่โดนอู้
เอาจริงเหรอ
กูเอาลูกสองชักไล่ไล่มือ
นั่นไงติดเล่นไงเราอะเป็นไงล่ะมึงติดเล่น